สิยืนเด็ดเอานี่บอกพี่น้อง ข้างหน้าต่างครัวนี่ล่ะ ยายบลฮู้แล้วว่าเป็นหยังมันคือดก มันคือหลาย หลายเทิงเห็ดพี่น้อง หลายเทิงเห็ด หลายเทิงหมากอันนี้ เป็นดงอยู่ บัดนี้เห็ดน่ะบอก เกิดอยู่นำทาง ยายบลก็เห็นดอกใดเติ้งเคิ่งเต้งเคียงอยู่ก็บอกพ่อใหญ่เบิ่ง พ่อใหญ่ลาวก็ว่า Darling, you not need you บ่จำเป็น ลาวว่า you บ่จำเป็นต้องอยากได้แล้ว เพราะว่าที่เก็บไปน่ะ you ก็กินบ่เบิดแล้ว ลาวว่า บ่ต้องเอา ลาวว่า ฉันรู้ แต่ว่าฉันสะออนมันหลาย ฉันบอก you เบิ่ง you เห็นบ่ darling you look you look เวลาเฮาเห็นยามใดกะ เพราะว่าลาวก็ขับรถเนาะ ลาวก็เบิ่งหนทางแม่นบ่ ยายบลก็เบิ่งข้างทางบัดนี้พี่น้อง ยายบลก็เบิ่งข้างทาง เติ้งเคิ่งเต้งเค้งแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าว่าเห็ดตูม เจ้าว่าเห็ดบาน เจ้าว่าเห็ดอันเผิ้งหวาน เจ้าว่าสิแม่นเห็ดเผิ้งขาลายแล้ว บัดนี้ ยายบลก็บอกลาวเบิ่ง darling darling you look you look not need not need บ่จำเป็น บ่จำเป็น ลาวว่า เซา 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 ลาวว่า ยายบลก็โอ๊ย เบิ่งบ่ได้พี่น้อง บัดนี้มาจอดเด้บัดนี้ จอดอยู่บนนั่น บ้านกระต๊อบเขาเจ้าข้างในนี่ล่ะ บ่มีคนอยู่ดอก แต่ว่าเขาเจ้าก็แบบว่าไปเฝ้าสวนเฝ้าหยังจั่งซี้ล่ะ ก็มีรถมีหยังจอด แต่ว่าคนหั้นอยู่ข้างนอก เพราะว่าบ้านเขาอยู่ด้านนอกพี้แม่นบ่ บัดนี้ คันผู้ใดแปลกๆหน้าไปบ่ฮู้จักกันน่ะ เขาบ่ให้เข้าเด้พี่น้อง เขาบ่ให้เข้า เขาเอาอันแนวกั้นอันหนทางน่ะ ไปกั้นไว้ เอาเหล็กกั้น เอาเหล็กกั้น เขาเอิ้นว่าเหล็กกั้นเนาะ เอาเหล็กกั้นไปกั้นไว้ บ่ให้คนเที่ยวเข้าไป อันหมู่ลาว พ่อเขาน่ะ พ่อเขาบ่อยู่ดอกมื้อนี้ พ่อเขาบ่อยู่ อยู่แต่ลูก ลูกสาวกับลูกเขย อันพ่อเขานั่นรู้จักกันกับพ่อใหญ่ลูนี่ รู้จักกัน บัดนี้มันก็เลยว่า อันบ่ได้มาเก็บขายดอก เก็บไปกิน เก็บไปเฮ็ดแยม พอได้กินว่าซั่น บ่ไป บ่เอาหลายดอกว่าซั่น เขาก็เลยบ่ว่า เขาก็บ่ว่าดอก เก็บไปกินฉันบ่ว่า เขาว่า เก็บไปกินฉันบ่ว่า แต่ว่าคันเก็บ พากันเก็บไปขายเนี่ย ฉันบ่อยากให้มาเก็บ มันวุ่นวาย ลาวว่า เขาว่าเนาะ มันวุ่นวาย พวกคนไทยน่ะ เวลามาเก็บแล้วก็ชอบโพสต์ใส่เฟซใส่อันนั้นให้เพื่อนมาหลาย มันมาวุ่นวายรำคาญ เขาว่าเนาะ อันทางเที่ยว มันเป็นไอ้ที่ส่วนบุคคลพี่น้อง มันบ่แม่นที่สาธารณะ พอสิได้ไปละลาบละล้วงของเขา มันหลายก็จริงอยู่ มันอยู่ในที่ของเขาไง มันเป็นที่ของเขา มันบ่แม่นที่สาธารณะ มันบ่มีดอกที่สาธารณะพี่น้อง มีแต่เจ้าของเบิดละ ป่าไม้แบบนั้น ป่าสนเนาะเขาปลูกแหม บัดนี้ต้นใดมันนั่นเขาก็ตัดแม่นบ่ล่ะ ก็แปนข้างล่างมันก็บ่มีหญ้ามีหยังก็มีแต่มอดเขียวๆบัดนี้ก็บ่อนใด อันต้นสีห่างๆแน่กะ อันนี้มันก็ขึ้นบัดนี้ พูดถึงว่าน่ะพี่น้อง อันบลูเบอร์รี่นี่บ่แม่นสิมีอยู่ทั่วไปเด้มันสิมีเป็นป่าเด้ บ่อนใดบ่มีมันก็บ่มีเด้ มันบ่แม่นว่ามีไปทั่วไปเบิด ป่าดกก็ดกป่าบ่ดกก็บ่ดกจั่งซี้นะแต่ว่าป่านี่คือมันดกญ้อนหยังมันหลายญ้อนหยังญ้อนว่า มันเป็นที่ส่วนบุคคลแล้วเขาห้ามไว้คนภายนอก เขาไปเก็บไปละลาบละล้วงบ่ให้คนเก็บขายบอกง่ายๆบ่ให้คนไปเก็บขาย แต่คันรู้จักกันน่ะ จังรู้จักกันจังพ่อใหญ่รู้นี่เนี่ย ไปเก็บมากินมาหยังน่ะเสียได้อยู่แต่ว่าคันสิไปเก็บ พาหมู่ไปบึมๆไปเก็บขายเนี่ยบ่ได้เขาบ่ให้เขาไปเลย เขาปิดทางเพราะว่าทางมันเป็นฮูมันเป็นทางรถพสวนี่เนาะมันเป็นทางรถพสวนี่ เขาไป คันผู้ใดบ่ฮู้จักเข้าไป เขาบ่เปิดให้แล้ว เขาบ่เปิดมัน เหล็กกั้นให้แล้วเหล็กกั้นทางให้แล้ว เข้าไปบ่ได้แล้วพี่น้อง อันนี้ก็เก็บคราวเดียว พ่อใหญ่รู้นี่เราก็บ่เก็บแล้วเราก็ย่างเลาะเบิ่งแล้วก็มานั่งเก็บซอยคราวเดียว แต่จักครึ่งโลนี่ล่ะเราเก็บอยู่บนก็ส่วนเอาส่วนเอา ก็เทิงใบเทิงหยังเนาะ ยุงก็เริ่มมีบัดนี้มันบดบ่ล่ะฝนก็เป็นสิตกบัดนี้ สิมาฮอดบ้านนี่ตกค่ำหน่อยหนึ่ง ตกค่ำรถนะ บัดนี้ โอ้ยายบนก็เลยว่าฮู้แล้ว ว่าเป็นหยังมันคือหลายเห็ดก็หลาย เกิดนำฮอดหนทาง เกิดนำทางรถทางลาไปทั่ว เขาเจ้าก็บ่กินเนาะเห็ดเผิ้งเขาเจ้าสิกินแต่เห็ดเหลืองแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ ยายบนก็แปลกใจอยู่บัดนี้ก็เลยว่า เป็นหยังเห็ดคือหลายบ่มีคนเก็บบ่มีคนเข้ามาติ เราว่าเข้ามาบ่ได้เราว่า เขาหวง เขาหวงคันเก็บกินน่ะได้ แต่ว่าคันคนไทยมาเก็บแล้วชอบไปเว้าให้กันฟังแล้วก็มากันหลายๆ เขาบ่ให้มา ว่าเขาบ่ให้เขามาเก็บมันเป็นที่เขา เขาบ่ชอบคนไทย ทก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 แล้วว่ะพ่อใหญ่แล้วว่ะ เออปะใดเขาก็มีหวงอยู่เด้อบ่แม่นว่าสิไปเก็บได้ทั่วทีปทั่วแดนเด้อว่ะ แต่ว่าอัน เว้าเรื่องว่าป่าเนี่ยมันก็มีหลายบ่อนอยู่ดอกบ่อนเขาบ่หวงก็มี แต่ว่ามันบ่หลาย พ่อใหญ่ปัดว่าอยากพาไปบ่อนนี้เบิ่ง ยายบลก็ยังว่ายายบลว่า เออ มื้อนี้เปลี่ยนบ่อนไปไกล ไกล ไกลบ่อนที่เคยไปเก็บซุเทื่อน่ะ ปีที่แล้วน่ะ ที่ยายบลไปเก็บมาเฮ็ดแยมหลายๆ น่ะ ปีที่แล้วไปสองรอบสามรอบอยู่ เราบ่ได้ไปบ่อนที่ว่าเฮ็ดโทรศัพท์เสียเด้ โทรศัพท์ล่มเด้ ที่ไปเที่ยวก่อนนี่ ที่ได้มา 2-3 โลเที่ยวก่อน ไปบ่ได้ไปเบิดมื้อเบิดเว็นคือเขาเจ้าดอก ไปกับพ่อใหญ่ไปคราวเดียว ตดบ่เหยย้อนดอกพี่น้อง <laughs> ลาวพาไปน่ะ แล่นสากเอา แล่นสากเอา พุ้นมาฮอด จัดการขนเหล็กอยู่หน้าบันไดออก แล้วก็เอาไม้กวาดด้ามยาวไปกวาดฝุ่นกวาดใบไม้ถูอยู่ตวดตวดอยู่พุ้น อิหยังของลาวบุ สิตัดหญ้าอีกเด้บัดนี้ หญ้าก็ยาวไวไวน่ะ ตัดอาทิตย์ละเทื่อ หญ้ามันถืกฝนมันก็ยาวไว เอาเครื่องตัดหญ้าออกมาแล้ว มีแต่แนวเฮ็ดล่ะลาวอะพี่น้อง เว้าเรื่องว่าพ่อใหญ่มีแต่แนวเฮ็ด นี่ยายบลนั่น เด็ดตัวนี้แล้วก็สิไปคัดเอาใบเอาหยังมันออกไว้ถ้าเฮ็ดแยม ก็สิบ่ได้ไปอีกดอกบัดนี้พี่น้อง บ่มีเวลาไปอีกดอกบัดนี้ มีแต่สิเตรียมตัวถ้าเมือบ้านเท่านั้นล่ะ สิไปเป็นหมู่พ่อใหญ่เฮ็ดงาน ไปก็บ่ได้เลิกค่ำดอก บ่ได้เลิกเดิก คือยังไปเฮ็ดถังน้อย ถ้าไปเก็บพวกถังน้อยนั่น เก็บขยะถังน้อยนั่น มื้อละ 500 600 ถัง อันนั้นน่ะเลิกเดิก ห่าลางเทื่อไปแต่ 6 โมงเช้าเที่ยงคืนก็บ่ได้เข้าบ้าน เบิ่งแน่พี่น้องมันดกเด้ เบิ่งเปียง คันซั่นยายบลสิหักมาติ หักก็บ่พอสิแปนให้ บ่พอสิอันนั้นนอนดอกพี่น้อง มันหลาย มันกีมกันแบบว่า มันกีมกันแบบว่าอันนั้นอยู่เป็นดง เหยียบบ่ถึงขี้ดิน เหยียบบ่ถึงพื้น พี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นนำเนาะ นั่นล่ะ บ่ลางคนก็บ่เคยกิน บ่เคยเว้ากับบุญบาปเด้อ อีสานบ้านนอกเฮาน่ะบ่เคยฮอด ลองลิ้มชิมรสพุ้นล่ะ สิเอาไปฝากเพื่อนบ้าน ฝากญาติอยู่จักหน่อยอยู่ดอก ว่าสิเฮ็ดเป็นแยมมาละไปน่ะ พี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่อุ่นตุนนี่ตีนมึง หน่วยบักใหญ่ ยังว่า หวานเด้อ พ่อใหญ่ทั้งกินทั้งเจ็บปากแหล่เบิด ยายบลน่ะบ่สะออนอีหยังดอก มาบ้านเขาเจ้า สะออนของป่าของอันนี้ล่ะ หมากไม้หมากไหล บักแอปเปิ้ล บักราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ ฮาลงฮาลอน หลาย บัดนี้ก็ธรรมชาติความงาม งามจั่งซี้พี่น้อง อิหยังก็งาม ใบไม้ใบไหล ดอกไม้ดอกไหล ใบหญ้าดอกหญ้า งามไปเบิด ขึ้นเทิงเนินไปที่เขาเจ้ามันบ่ได้เป็นราบคือบ้านเฮาเนาะ ขึ้นเทิงเนินไปบัดนี้เหลียวลงมาบัดนี้ โอ้ย ทุ่งหญ้าทุ่งข้าวมอดทุ่งบาเล่ปานในนิยายในการ์ตูน ปานภาพการ์ตูนพี่น้องเอ้ย งามหลาย ผู้มาเห็นแล้วก็ว่า เออ ก็สิธรรมดา ผู้เห็นจนชินแล้ว แต่ว่ายายบลมาเห็นยามใดก็ตื่นตาตื่นใจยามนั้น นั่นได้หลายเติบเด้ล่ะพี่น้อง หักมาก็ได้มีพุ้นน่ะ ได้บักหลายหนึ่ง สิว่าเฮ็ดทำลายอันนิเวศมันบ่แม่นเด้อ มันหลายคักโพด มันบ่พอสิอันนั้นย้อนดอก หักมาเหง้าเดียวหนึ่ง ยายบลอดบ่ได้ ยายบลเลยหักมาเหง้าหนึ่งพี่น้อง เหง้าเดียว เหง้าเดียว เหง้าเดียวคักคัก เอาละเนาะพี่น้องเนาะ ยายบลสิคัดอันนั้นก่อน